น็อตเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบแสดงว่าใช้ได้รถไม่เคยโดนท้ายมาแน่นอนเครื่องเงียบมากๆนะครับประหยัดไปเยอะนะคุณผู้ชมประหยัดไปเกือบ สองแสนเลยนะครับเป็นรถหัวเดียวที่วงเลี้ยวคมนะคุณผู้ชมคันนี้สำหรับใครที่หารถ รถตู้ทึบอยู่หรือว่าอยากหารถหัวเดี่ยวจะไปวิ่งเอกชนเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมผ่อนเบาๆอย่างกับนุ่นผมย้ำไปเลยนะผ่อนเบาๆอย่างกับนุ่นสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเซลเต๋าจะมารีวิวเจ้า D-Max ครับ สองจุดห้า Spark นะครับปี สองพันสิบห้า ราคาค่าตัวถูกมากคุณผู้ชมแถมผ่อนโคตรถูกผ่อนเบาอย่างกับนุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู detail และรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันว่ามันจะมีอะไรบ้าง สำหรับรถคันนี้นะผมบอกได้เลยว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ detail และรายละเอียดของมันจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะครับคุณผู้ชมกระจังหน้าจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะครับผม อ่านี่นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับเนื่องจากมันเป็นตัวเริ่มต้น โลโก้ ISUZU ก็จะเป็นแบบโครเมียมธรรมดาธรรมดานะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นผมแจ้งก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากนำรถไปต่อยอดจะไปขับอ่าลาล่ามูฟลาซาด้านะครับผมจะไปขับเกี่ยวกับขนส่งเอกชนทั้งหลายผมตอบโจทย์เลยนะเนื่องจากคันนี้ เป็นตู้ทึบมาให้แล้วนะคุณผู้ชมคันนี้เป็นตู้ทึบมาให้แล้วนะครับแล้วผ่อนเบามากคุณผู้ชมผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทแถมตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาทหกเดือนเลยนะครับคุณผู้ชมจะผ่อนอยู่แค่ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพัน บาทนะครับหกเดือนเลยนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail และรายละเอียดด้านข้างตรงนี้จะเป็นกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะ ด้านล่างเขาจะให้ไฟเลี้ยวมาที่ประตูของของทั้งสองด้านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างมาดูโครงสร้างของรถกันบ้าง ด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นกระจกมือหมุนนะคุณผู้ชม ร่องรอยตามการใช้งานนะครับมีบ้างนะครับขออนุญาตขายตามสภาพนะครับคุณผู้ชม กระจกมือหมุนมือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตรงนี้ก็จะเป็น hard hard touch นะครับจะเป็นแข็งๆนะคุณผู้ชม ช่องใส่แก้วก็จะมีมาให้หนึ่งช่องนะครับในประตูแต่ละด้านเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของรถคันนี้กัน เนี่ยคุณผู้ชม เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆของตัวรถนะครับเรียงตัวสวยงามนะครับไม่มีการชนนะอ่าแล้วก็ตรงนี้จะมีตำหนินิดนึงนะคุณผู้ชม ตรงนี้ขออนุญาตขายตามสภาพนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปทำสีเนี่ยมันต้องทำทั้งแผงเลยคุณผู้ชมอันนี้ขออนุญาตขายตามสภาพนะครับโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อกอไม้กับไม้นะครับถ้ามีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู อ่าประตูด้านข้างกันบ้างนี่นะครับ ทุกอย่างยังเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับ ซึ่งคันนี้มันจะตอบตัวเองได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุมานะครับสติกเกอร์ด้านข้างจากโรงงานก็ยังอยู่นะคุณผู้ชมนี่นะครับ ด้านบนน็อตก็เป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail รอบๆคันของเจ้าคันนี้กัน ล้อคันนี้จะเป็นล้อกระทะผ่ามาเรียบร้อยแล้วครับจะเป็นล้อบรรทุกนะครับคุณผู้ชมท่านใดอย่างที่ผมแจ้งนะอยากได้เอาไปเอาไปขับเกี่ยวกับ Lazada เอ่ยเคอรี่เอ่ยขนส่งเอกชนทั้งหลายนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยคุณผู้ชม หลังคาเนี่ย แน่นหนา การันตีเลยครับว่าแน่นหนาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างว่ามีอะไร ไฟท้ายก็เป็นแบบเดิมๆนะครับแต่ว่าไม่มีร่องรอยนะคุณผู้ชมไม่มีเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในตู้สัมภาระกันบ้าง มันจะมีอะไรกันบ้าง นี่นะครับ ภายในมีร่องรอยตามการใช้งานนะคุณผู้ชมขออนุญาตขายตามสภาพนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานเวลาเขาขนของขนอะไรก็อาจจะมีรอยการขีดข่วนบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าผมรับประกันโครงสร้างเดิมๆแน่นอนนะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเรามาดูน็อตกัน วิธีดูรถกระบะนะง่ายๆคุณผู้ชมเปิดฝาท้ายมาน็อตเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบแสดงว่าใช้ได้รถไม่เคยโดนท้ายมาแน่นอนนะครับการันตีได้เลยตรงนี้จากอ่าจากทางของพวกของทีมงานของเรา นะครับ นะครับตอนนี้ก็ไม่มี detail มันจะน้อยๆนะคุณผู้ชมมันจะไม่มีอะไรบ้างอันเนี้ยผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะของเก่ามันจะเป็น อ่าตู้แบบเป็นตู้เย็นนะครับจะเห็นได้จะมีช่องแอร์อยู่ด้านในนะครับจะมีช่องแอร์อยู่ด้านในแต่ว่าแอร์ไม่น่าจะใช้งานได้นะครับ ขออนุญาตขึ้นนะครับคุณผู้ชมเออ นี่นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับจะมีช่องแอร์อยู่นะคุณผู้ชม นี่นะครับมันจะเป็นตู้เย็นนะอันเก่าจะเป็นตู้เย็นแต่มันผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่เคยเปิดรถเพิ่งเข้าวันนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยมันจะมีที่เปิดอยู่ นะครับเป็นสวิตช์เปิดแอร์ นะครับส่วนอื่นๆมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคุณผู้ชมมันก็จะมีร่องรอยการใช้งานทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถขนของนะคุณผู้ชมมันจะสวยใหม่เลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องเครื่องของเจ้า D-Max สองจุดห้า Spark ปี สองพันสิบห้า กันนะครับผม อย่างที่ผมแจ้งนะคุณผู้ชมรถคันนี้เป็นรถเดิมจริงๆนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยคุณผู้ชมดูคันหน้าก่อน เนี่ยคันหน้าเดิมๆนะครับเนี่ยน็อตทุกอย่าง marking ยังอยู่เดิมๆนะครับ marking ของโรงงานเลยนะคุณผู้ชม ไล่มาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยน็อตเดิมทุกอย่าง เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ สวยขนาดนี้ไปหาที่ไหนรถส่วนมากนะครับถ้าเป็นรถขนส่งนะคุณผู้ชมเตรียมใจไว้เลยนะครับมันชอบมีอุบัติเหตุนะครับแต่รถคันนี้สวยจริงคุณผู้ชมไม่เยอะแต่สวยจริงๆ นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิทุกอย่างยังเดิมๆสีเดิมจากโรงงานนะครับเนี่ยรูกลมๆสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่เลยนะคุณผู้ชม เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเลยครับช่างช่างกล้องครับเนี่ย สีเดิมๆบางๆเลยนะ เนี่ยครับเนี่ยผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะคุณผู้ชมผมถึงบอกนะว่าเจ้าของเขาดูแลดีมากๆเครื่องเงียบมากๆนะครับ เสียงปั๊มเสียงอะไรไม่มีดังเลยนะคุณผู้ชมแอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ยาวๆผมการันตีเลยคุณผู้ชมนี่นะคุณผู้ชมแล้วนี่ครับแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับพลาสติกยังอยู่เลยคุณผู้ชมดูดิเนี่ย เนี่ยพลาสติกยังอยู่เลยนะครับเนี่ยครับมันจะบอกเลยนะครับว่า บริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับเป็นผู้ผลิตนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ หมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขหมายเลขตัวถังหมายแบบเกียร์จะเป็นเกียร์แบบไหนเนี่ยครับตรงนี้จะมีบอกเลยนะคุณผู้ชมขออนุญาตดึงออกเลยกันพลาสติก เนี่ยครับแผ่นเพจเดิมๆไม่เคยมีสีไม่เคยทำสีนะคุณผู้ชมตรงนี้ดูดิ ใหม่มากๆนะคุณผู้ชมและนี่ก็จะเป็นห้องเครื่องของเจ้า Isuzu D-Max ปี สองพันสิบห้า สองจุดห้า Spark กันนะครับ นี่นะคุณผู้ชมยางปี สองพันสิบเก้า ครับดอกยางใช้ได้อีกยาวๆนะยางยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับ ยางทั้งยางหน้าและยางหลังนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับให้ยางมา สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู detail ของห้องโดยสารคันนี้กันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกัน เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารของเจ้า D-Max สองจุดห้า Spark กันแล้วนะครับ อขออนุญาตสตาร์ทรถนะคุณผู้ชมเนี่ยผมยังไม่ลองเลยเดี๋ยวเรามาดูด้วยมาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าเสียงเครื่องยนต์แล้วก็เสียงสตาร์ทเจ้าคันนี้จะดีแค่ไหน โอ้โห สตาร์ททีเดียวติดนะคุณผู้ชม ไม่มีงองแงนะครับอย่างเงี้ยใช้งานกันได้ยาวๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต แจ้ง detail และรายละเอียดของ รถคันนี้กันก่อนนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหนังนะคุณผู้ชม พวงมาลัยยังสภาพค่อนข้างที่จะดีนะครับตะเข็บยังไม่ไม่ปรินะคุณผู้ชมนะ สวยนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับจะมีแอร์แบ็กแล้วแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารจะมีแอร์แบ็กอีกหนึ่งลูกนะครับ เลขไมล์คันนี้คุณผู้ชมอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพัน โลนะครับ ผมแจ้งก่อนเลยนะว่ารถวิ่งใช้งานนะครับปกติทุกอย่างแล้วก็เจ้าของเขาดูแลค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมนะครับ ส่วนอื่นๆตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องเล่นวิทยุนะครับตัวนี้จะมี ยู เอส บี ให้นะคุณผู้ชมมี ยู เอส บี ให้หนึ่งพอร์ตนะครับตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ไล่ลงมาตรงนี้ จะเป็นไฟผ่าหมากหรือว่าไฟขอทางนั่นเองคุณผู้ชมจะมีคราบสติกเกอร์อยู่นิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับคอนโซลนะคุณผู้ชมคอนโซลนี่นะครับไม่มีรอยแตกนะคุณผู้ชมด้านหน้าคอนโซลตรงนี้จะมีลำโพงให้อีกสองตัวนะครับหนึ่งตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ฝั่งนู้นอีกหนึ่งตัวนะคุณผู้ชม คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีเอกสารอะไรมาให้บ้างนะครับ โอ้โห อย่างที่ผมแจ้งนะคุณผู้ชมคันนี้เอกสารค่อนข้างครบนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมมีสมุดคู่มือการใช้งานมีเนี่ยเขาเข้าตรงเข้าศูนย์อะไรตลอดนะคุณผู้ชม ผมก็เลยแจ้งว่าโอ้โหรถคันนี้มันมันถามว่าไมล์วิ่งเยอะไหมผมก็ไม่ปฏิเสธว่าไมล์มันวิ่งเยอะนะแต่ว่า ผมแจ้งก่อนเลยว่าเขาดูแลค่อนข้างละเอียดนะคุณผู้ชมเจ้าของรถคนเก่าอะครับ เนี่ยเขาเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งแสนกิโลก็เข้านะคุณผู้ชม เนี่ยเข้าจนสมุดคู่มือมันมันเต็มแล้วครับ เขาเข้าเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคุณผู้ชม ก็โอเคนะสำหรับราคาค่าตัว สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยคุณผู้ชมผมว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่าประหยัดไปเยอะนะออกห้างที่สำคัญ รถคันนี้ตอนมือหนึ่งนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคุณผู้ชมตอนนี้ที่เราขายอ่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทประหยัดไปเยอะนะคุณผู้ชมประหยัดไปเกือบ สองแสน เลยนะครับ ผ่อนอยู่อ่า ห้าพัน กว่าบาท ที่เออผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทแต่ว่าผมมีโปรโมชั่นช่วยผ่อน หนึ่งพัน บาท หก เดือนเลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจ่ายค่างวดส่งบิลไหมผมทางบริษัทผมจะโอนคืนทุกเดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีอะไรเอกสารอะไรอีกบ้าง โอ้โหคุณผู้ชม นี่นะครับรถมือเดียวด้วยนะ รถมือเดียวด้วยนะครับ อ่ะเห็นไหมครับเนี่ย รถมือเดียวนะคุณผู้ชม นะครับผมถึงบอกไงว่ารถคันนี้ซื้อไปเอาไปใช้งานเนี่ยใช้งานยาวๆนะคุณผู้ชม แล้วก็ detail อื่นๆในห้องโดยสารก็จะไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชมจะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะเบาะหนังไม่มีรอยขาดนะคุณผู้ชมอาจจะมีสีเก่าไปบ้างอะไรไปบ้างแต่ว่าผมว่ามันมันก็โอเคนะยังไม่ยังไม่ยังไม่ขาดยังไม่อะไรนะครับแล้วก็พรมหลังคาด้านบนเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่มีร่องรอยนะไฟหน้าใช้งานนี่ ยังไม่แกะเลยคุณผู้ชมดูดิเขาใช้งานถนอมแค่ไหนยังไม่แกะเลยเนี่ยเนี่ยพรมหลังคาไม่มีชำรุดทรุดโทรมเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเขายังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะคุณผู้ชม ก็ feeling ในการนั่งผมว่ามันก็เป็นรถหัวเดียวคุณผู้ชมจะสบายเลยมันก็ไม่ใช่เนี่ยถ้าถ้าใครขับรถหัวเดียวรถกระบะเนี่ยจะรู้ว่า feeling การนั่งอ่ะจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมแจ้งก่อนเลยก็เดี๋ยวเราทดลองขับขี่กันในคร่าวๆหน่อยดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงเกียร์เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลองคร่าวๆไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เรามาทดลอง test drive กันดูนะครับพอสังเกตนะคุณผู้ชม เครื่องเกียร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองนิดนึงนะครับคร่าวๆนี่ครับเสียงเครื่องเงียบอันนี้นี่เครื่องลงเครื่องเล่นซีดงซีดี ยังใช้งานได้นะคุณผู้ชมเนี่ยเสียงวิทยุวิทยุอะไรออกแอร์เย็นนะคุณผู้ชมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเนี่ยครับหล่นลงหลุมลงอะไรตอนนี้ไม่มีเสียงช่วงล่างยัง firm ยังแน่นปักอยู่เลยนะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็น D-Max สองจุดห้า Spark นะครับขนาด สองจุดห้า ลิตรนะคุณผู้ชมให้กำลังแรงม้ามาที่หนึ่งร้อยสิบหกแรงม้านะครับคุณผู้ชมคันนี้และอีกอย่างมันเป็นเครื่อง สองจุดห้า คุณผู้ชมมันจะประหยัดกว่าเครื่อง สามพัน ค่อนข้างเยอะ เอาไปวิ่งส่งของเอกชนเนี่ยผมว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมการวงลงวงเลี้ยวอะไรวงเลี้ยว เป็นรถหัวเดียวที่วงเลี้ยวคมนะคุณผู้ชมคันนี้ ใช้ได้เลย สำหรับใครที่หารถ รถตู้ทึบอยู่หรือว่าอยากหารถหัวเดี่ยวจะไปวิ่งเอกชนเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมราคาถูกๆผ่อนเบาๆอย่างกับนุ่นผมย้ำไปเลยนะผ่อนเบาๆอย่างกับนุ่นแถมรถสวยโครงสร้างเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมค์กอไม้นะครับ เนี่ยวงเลี้ยววงอะไรยังคมอยู่นะครับไม่มีเสียงไม่กระด้างนะคุณผู้ชมเนื่องจากคันนี้แหนบยังเป็นแหนบเดิมนะคุณผู้ชมไม่ได้ไปใส่แหนบบรรทุกมานะครับมันเลยยังไม่กระด้างมันเลยเข้าโค้งค่อนข้างคมนะคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้แน่นอนผ่อนเดือนหนึ่ง หกพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับแถมตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้วันรับรถนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมท่านใดมีเครดิตนะครับออกรถฟรีดาวน์นะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทออกรถเท่านั้นนะย้ำนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทออกรถนะครับแถมประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มมีรถบริการช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณผู้ชมขับรถไปรถพังกลางทางดึกๆดื่นๆโทรเราจะมีเบอร์ call center ให้คุณผู้ชมโทรเข้าไปเขาจะมีรถสไลด์นะครับไปสไลด์รถคุณผู้ชมถึงที่เลยนะ ไปหาอู่ในเครือนะครับที่สำคัญสมมุติคุณผู้ชมซื้อรถคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทที่ผมทำ warranty ให้ตรงนี้เราจะคุ้มครองคุณผู้ชมทันทีนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเปลี่ยนเครื่อง หนึ่งแสน เขาเปลี่ยนให้คุณผู้ชมเลยนะคุณผู้ชมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆตรงนี้เป็น warranty ที่ทางเต็นท์ของเรา ซื้อแถมให้กับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสบายสบายเลยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยว่ารถจะมีเครื่องพังเกียร์พังหรือเปล่าเนี่ยจากระยะเกียร์ตรงเนี้ย ยังยังเข้าเกียร์ง่ายๆอยู่นะครับคุณผู้ชมไม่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 แบบว่าไม่ ไม่แข็งนะยังเข้าเกียร์ง่ายอยู่นะครับเกียร์ทุกอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมการันตีให้เลยนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะคุณผู้ชมผ่อนโคตรเบาเบาอย่างกับนุ่นผ่อน หกพันเก้าร้อย กว่าบาทช่วยผ่อนหนึ่ง หนึ่งพัน บาทหกเดือนหกเดือนแรกคุณผู้ชมจะผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นคุณผู้ชมท่านใดหารถตู้ทึบอยู่ไม่ผิดหวังนะคันนี้นะไม่ผิดหวังนะครับ ตรงไหนที่ ผมดูแลให้ได้ผมดูแลให้นะครับตรงนี้ผมจะ อ่า ขออนุญาตขายความจริงของรถคันนี้แล้วกันคุณผู้ชมอันไหนดีเราบอกว่าดีอันไหนไม่ดีเราบอกไม่ดีนะครับแต่เท่าที่ผมดูมาเนี่ยข้อเสียอย่างเดียวเลยคือไมล์มันเยอะแต่เจ้าของเก่าเขาดูแลอย่างดีนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับ ผมรีวิว D-Max สองจุดห้า Spark คันนี้ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับโทรหรือแอด ไอ ดี ไลน์มาด้านล่างนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับพ่อค้าแม่ค้าขาขายออนไลน์นะครับซื้อเอาไว้รถคันนี้ไว้ซื้อของขายนู่นขายนี่ก็ใช้ได้นะคุณผู้ชม รถคันนี้ผมว่ามันใช้ใช้ใช้งานได้ค่อนข้างกว้างแทบจะครอบคลุมเลย สำหรับอาชีพค้าขายนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจทิ้งเอ่อเดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างโทรเข้ามานะครับปรึกษาได้คุณผู้ชมติดนู่นติดนี่อันไหนผมช่วยได้ผมก็จะช่วยนะครับสำหรับวันนี้เซลล์เต่าขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวรถอะไรอีกติดตามกันไว้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้เซลล์เต่าขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.